สวัสดีครับเอ็มครับ ก็เรียนกันต่อครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเรา ผมมีเวลาช่วงนี้มีเวลาว่างก็อัดเยอะหน่อยนะครับแต่ช่วงที่ทำงานก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปมานะครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดถึง สิ่งที่พูดไปใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เรื่องของการวิธีแก้ง่วง นะครับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสบอกกับ พระมหาโมคคัลลานะนะครับผม ก็คือมีอยู่ 8 วิธีนะครับ วิธีแก้ง่วง ตอนแรกกับเดิมทีนะครับ เดิมทีเนี่ย พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยคือท่านฝึก 7 วัน 7 คืนนะครับ แล้ว ท่านก็เป็น นั่งสมาธิใช่ไหมแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็เห็นว่าพระมหาโมคคัลลานะเนี่ย นั่ง เหมือนกับง่วงครับ นั่งง่วงอยู่แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็มา แนะวิธีแก้ง่วงให้กับพระมหาโมคคัลลานะนะครับ อันนี้ก็คือเอามาจากในพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอ่านก่อนแล้วกัน มี 8 วิธีนะครับ มี 8 วิธีแล้วค่อย อธิบายไปเป็นข้อๆนะครับ ก็คือ ข้อแรกครับ เมื่อคิดถึงเรื่องใดอยู่ ก็ให้คิดถึงเรื่องนั้นให้มาก มัน ก็คือพูดง่ายๆว่า ให้คิดเรื่องธรรมครับ ที่กำลังคิดอยู่นั่นแหละ ให้ลึกขึ้น ก็ เจาะลึกเข้าไปในธรรมหรือ ในสิ่งนั้นครับ ให้มันลึกขึ้น เช่น ทำไมเราถึงโกรธเอาอย่างง่ายๆบ้านๆแล้วกัน สมมุติว่าเราไปทำผิดมา ทะเลาะกับหัวหน้า ทะเลาะกับคนที่บ้านนู่นนี่ เราพิจารณา ทำไมเรื่องเล็กน้อยเราถึงโกรธเรื่อง ในที่ทำงานก็เข้าใจอยู่ครับ แต่ถ้า เป็นในครอบครัวครับ บางอย่างครับ เราแค่หงุดหงิดกับคำพูดง่ายๆ คำพูดหรือคำพูดที่ดูเป็นห่วงเป็นใยจากคนที่บ้าน แต่มันดันหงุดหงิดครับ แต่มันหงุดหงิดเราก็พิจารณาว่าทำไมเราถึงหงุดหงิด ถ้าเป็นคนอื่นพูดเนี่ย เราจะหงุดหงิดหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นในใจ เราไม่ชอบตรงนี้ แล้วมีโทสะ เราอยากจะให้เป็นไปตาม ในสิ่งที่เราคิด เราก็เลยโมโห อะไรพวกนี้ครับ คิดให้ลึกซึ้งขึ้นครับ ผมไปลองมาละวิธีเนี้ย ครับไม่ง่วงครับเพราะยิ่งคิดมันยิ่งจดจ่อ ทำไมกันนะแล้วมันก็หาไปเรื่อยๆครับ คือพิจารณาครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่าเข้าไปคิดแบบฟุ้งซ่านมันจะเตลิดเปิดเปิงครับมันจะได้หายง่วงครับผมไปลองมาแล้วว่านี่มันแก้ง่วงได้ แก้ง่วงได้อยู่นะครับแต่ท่านที่ ดูแล้วนะครับ ยังไม่ได้ครับไปข้อ2ครับไปข้อ2ถ้ายังไม่หายง่วงก็พึงตรึก นึกถึงธรรมที่ได้เรียนได้ฟังมานะครับ ก็แค่นึกถึงธรรมอื่นๆครับที่เราเรียนที่เราเคยฟังมาที่เราไปเคยฟังเทศน์ที่เราได้ลองพิจารณามา แล้วก็ ไม่ง่วงอีกเราก็นึกถึงธรรมอย่างอื่น การสำรวจตัวเอง หรือการดูลักษณะหรือ ธรรมอื่นๆ ที่ฟังธรรมแล้วเป็นยังไง ตายแล้วไปไหนทำบุญแบบนี้ได้อะไรทำบาปแบบนี้ได้อะไร ผิดศีล 5ได้อะไรรักษาศีล 5ได้อะไรเราก็ไม่นึกถึงธรรมอื่นๆครับธรรมอื่นๆ ทำบุญยังไงถูกลอตเตอรี่ ไปดูแล้วทำบุญยังไงเราได้ มีที่อยู่อาศัยมีของกิน ทำบุญยังไง ที่ มีรถ มี พวกพ้องเยอะนู่นนี่นี่นั่น พวกนี้ครับก็คือทำหมวดอื่นๆนั่นเอง นะครับที่เราได้เรียนได้ฟังมาไม่ว่าจะเป็นจากพระอาจารย์จาก พระเกจิ จาก YouTube หรือจากฆราวาสท่านอื่นก็ตามนะครับ เนี่ยเราก็แค่นึกถึง ธรรมอื่นๆที่เราได้ฟังมานะครับ ผมก็ ไปลองดูแล้วก็คือเปลี่ยนเรื่องคิด เปลี่ยนเรื่องที่เราจะพิจารณาว่าวันก่อนเนี่ยเราไปศึกษาเรื่องนี้มาอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋ออย่างนี้อันนี้ไม่เข้าใจต้องไปทดลองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูนะครับลองดู แต่ถ้ายังไม่หายง่วงครับไปข้อ3ไปข้อ3นะครับถ้ายังไม่หายง่วงก็พึงทำ สาธยายธรรมตามที่ได้เรียนได้ฟังมาให้พิสดาร อันนี้ครับเขาหมายถึง สาธยายหรือพูดในใจหรือออกเสียงเบาๆนะครับสาธยายธรรมให้มันละเอียดขึ้น ถ้าจะสรุปเลยครับก็อาจจะ ให้ลองสวดมนต์ดู สวดมนต์ หรือท่องหรือสวดมนต์ธรรมะที่เราได้เรียนมานะครับเกี่ยวกับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ หรือคล้ายๆกับการเปล่งเสียงเบาๆเพื่อเรียกสติ อิติปิโสภควา คือเปล่งเสียงเบาๆครับเพื่อเรียกสติ ให้สติเนี่ยจากที่มันง่วงๆอยู่ดึงมันขึ้นมาครับเปล่งเสียงเบาๆสวดมนต์ หรือพูดเกี่ยวกับ ชรามรณะหรืออะไรพวกนั้นเราก็พูดเกี่ยวกับธรรมที่เราเรียนมาครับพูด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 ไปจนสติมันดึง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 การสำรวจสติเราใช่ไหมครับเราก็เรียนมาแล้วสติเรามันดึงขึ้นจากข้างล่างข้างล่างล่างล่างไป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 ดึงดึงจากที่มัน อ่อนกำลังจน มันกลับมาตื่นปกติ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับแต่นะครับ ถ้ายังไม่รอดอีกครับไปข้อ4ครับ <laughs> ไปข้อ4ครับ ถ้ายังไม่หายง่วงครับก็พึงใช้วัตถุที่สมควร ยอนหูทั้งสองข้างและเอามือลูบตัว ก็พูดง่ายๆครับมัน ปกติก็ถ้าเป็นปัจจุบันของเราเนี่ยก็คือเราเอาคัตเติ้ลบัดหรืออะไรมาแคะหูมันก็จะ สะดุ้งสะดุ้งมันก็จะตื่นตื่นใช่ไหมครับแล้วก็เอามือลูบตัวแต่ทีเนี้ย สมมุติว่าที่ท่านพูดไปเนี่ยตอนเนี้ย ในสมัยพุทธกาลนะครับคืออยู่ในป่า เนี่ยมันไม่มีครับ cotton bud ก็คือเอานิ้วเนี่ยครับ ย้อนหูตัวเองนะครับก็คือแบบให้มันตื่นตื่นเสร็จแล้วก็ลูบตัวเบาๆนะครับลูบตัวเบาๆผมไปลองวิธีนี้มาละ ผมลองวิธีนี้มาแล้วก็ มีทั้งตื่นและไม่ตื่น อาจจะไม่ได้ค่อยจี้เท่าไหร่แถวนี้นะครับแต่การลูบตัวเนี่ยตื่น ไม่ลูบตัวเบาๆเนี่ยของผมไม่ตื่นผมถ้าเป็นผมนะของผมเนี่ยก็จะเหมือนกับ นวดคอตัวเอง หนักหน่อยนวดคอตรงบ่าตรงคอเงี้ยนวดไป มันก็จะตื่นเหมือนกันนะครับมันก็จะตื่นเหมือนกัน นะครับผมไปทดลองมาและเพื่อนๆก็ลองทดลองดูได้นะครับ ก็ส่วน ถ้าใครยังไม่รอดอีกครับไปข้อ5ครับข้อ5ครับเขาบอกว่า ถ้ายังไม่หายง่วงก็พึงลุกขึ้นยืนเอาน้ำล้างหน้า เอาน้ำล้างใบหน้าเหลียวมองไปในทิศต่างๆแหงนหน้ามองดูดวงดาวนักขัตฤกษ์ ถ้าแบบ <laughs> ง่ายๆครับคือพอมันไม่ไหวก็ ลุกขึ้นล้างหน้าครับลุกขึ้นเดินไปล้างหน้าล้างตามองนู่นมองนี่ เอ้ยยืดตัวยืดแขน เงี้ยครับ ก็ ล้างหน้าเอาน้ำเย็นล้างหน้าล้างตัวพรม นั่นแหละครับก็คือ ลุกไปล้างหน้าแล้วก็ เงยหน้ามองฟ้ายืดแขนบิดขี้เกียจอะไรสักนิดสักหน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีที่5นะครับ ถ้ายังไม่รอดอีกครับไปข้อ6ครับเขาบอกว่าถ้ายังไม่หายง่วงก็พึง ทำในใจถึง อโลกสัญญานึกถึงแสงสว่าง ทำนายใจว่า กลางวันอย่างไรกลางคืนอย่างนั้นกลางคืนอย่างไรกลางวันก็อย่างนั้นมีใจเปิดเผยไม่มีอะไรห่อหุ้มให้มืดมิดทำจิตให้มีแสงสว่าง อันนี้จะดูงงๆนะครับ ก็ ตัวอโลกสัญญาครับก็คือ ให้เราครับรู้สึกว่าในใจครับ เรามีแสงสว่าง แสงสว่างมากเลยเฮ้ยในใจเรามีแสงสว่าง แสงสว่างแบบสว่างจริงๆไม่ได้แบบนึกอ๋อหลอดไฟนีออนอ๋อเทียนอ๋อนู่นนี่นี่นั่นไม่ใช่ครับ นึกว่ามันมีรัศมี มีแผ่ รัศมี มีแสงสว่างที่มัน สว่างมากๆอยู่ในใจครับ ลองนึกดูครับอาจจะมีท่านที่ทำได้แล้วท่านที่ทำไม่ได้ ผมลองดูละ อาจจะไม่ใช่จริตผมมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็แค่กำสติขึ้นปุ๊บ ก็คือเรารู้ว่าสติเราอ่อนเราก็กำสติขึ้นให้แน่น ขึ้น ของผมก็จะโดดขึ้นมาหายง่วง นะครับหรือก็ใช้ ฌาน3เข้าช่วยแต่ก็อันนี้เอาไว้อีกอันนึงนะครับแต่ ตามวิธีนี้ครับก็ให้ ใช้ นึกว่านะครับให้รู้สึกว่าในใจมีแสงสว่าง มีพลังงานมีแสงสว่างในใจ ลองดูนะครับเพื่อนๆลองดูผมก็ลองมาละก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นบางทีเพราะว่าเราไม่เคยฝึกอย่างนี้ครับแต่เราใช้วิธีที่เราถนัดในการแก้ง่วงแทนนะครับสำหรับผมนะ ก็อย่างที่เรียนไป รู้สึกว่าเรายิ้มหรือหัวเราะเนี่ยขึ้นเร็วมากนะครับขึ้นเร็วมาก นะครับผม ต่อมาถ้ายังไม่รอดอีกครับ ไปข้อ7ครับ เขาบอกว่าถ้ายังไม่หายง่วงก็พึงอธิษฐานจงกรมเดินกลับไปกลับมา กำหนดหมายเดินกลับไปกลับมา สำรวมอินทรีย์มีใจไม่คิดสั้นไปในภายนอก คือมันก็ดูอ่านมาแล้วมันจะดูงงๆครับพูดง่ายๆครับ ก็ไปเดินจงกรมครับ ลุกขึ้นไปเดินจงกรมนะครับอย่างน้อยเนี่ย10 เมตร15 เมตรนะครับเดินไปเลยครับ เดินไป ก็วิธีเดินจงกรมก็สติอยู่ที่ฝ่าเท้านะครับ อย่าไปใส่รองเท้าเดินนะครับก็ให้ถอดรองเท้าเดินให้เราสัมผัสนะครับกับพื้นนะครับรู้สึกว่าพื้นมันเป็นยังไงหยาบไหมร่วนไหมมีอะไรบ้างใบไม้ก้อนหินอะไรพวกนี้ครับ มันจะได้ตื่นลองดูนะครับลองดู หลายท่านทำได้หลายท่านทำแล้วยังง่วงอยู่ส่วนผมเนี่ยไม่ใช่จริต นั้น ถ้าง่วงจริงๆหรือแบบมันไม่รอดจริงๆเนี่ยการเดินจงกรมของผม <laughs> เข้าไปเดินหลับครับ แต่ถ้าเดินแล้ว คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือ มันมีเรื่องที่สามารถดึงให้เราตื่นได้เนี่ยมันก็ได้ครับ เดินแล้วก็พิจารณา มันจะขัดแย้งกับ EP ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจิตเป็นสมาธิเนี่ยต้องทำหนึ่งอย่างแต่ตอนนี้จิตมันเป็นไม่เป็นสมาธิแล้ว แต่เราต้องการแก้ง่วงก่อน เราต้องการแก้ง่วงก่อนนะครับ ก็ไปเดินจงกรมนะครับไปเดินจงกรม ทีนี้ถ้ายังไม่รอดนะครับไปข้อ8ครับ ไปข้อ8ถ้ายังไม่หายง่วงก็พึงนอนแบบสีหไสยาสน์นอนอย่างมีใจมั่นคงดุจราชสีห์คือนอนตะแคงข้างขวานะครับ สองเท้านะครับ ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะนอนเอนเคลิ้มหลับ กำหนดหมายเวลาลุกขึ้น ถ้าเดี๋ยวผมแปะรูปให้แล้วกัน ถ้านอนแบบสีหไสยาสน์ ถ้านอนแบบราชสีห์ครับ มีอยู่ในพระพุทธรูปอยู่ปางหนึ่ง ก็เดี๋ยวก็ลองนอนดูครับแล้วก็ ค่อยๆเคลิ้มหลับไปมีสติค่อยๆเคลิ้มหลับไปแล้วก็นึกในใจว่า เราจะตื่นนอนสัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือจะตื่นกี่โมงอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะตื่น ใกล้เคียงกับเวลาที่เราต้องการไหม นะครับก็พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่ไหวจริงๆสุดท้ายแล้วครับ ไปนอนครับแต่ ท่านให้นอนแบบสีหไสยาสน์นะครับนอนแบบท่านอนราชสีห์นะครับ แต่ท่านใดจะนอนหลับไปเลยก็แล้วแต่นะครับการนอนเต็มที่ ดูแลร่างกาย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ พักผ่อนให้เต็มที่เวลาฝึกเราก็จะได้เต็มที่เช่นกันนะครับเช่นกันนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับสั้นๆแบบง่ายๆนะครับ คิด ทบทวนสวดกระตุ้นร่างกายลุก ใช้แสงเดินแล้วก็นอนแบบมีสติ นะครับผม ก็ประมาณนี้อยากให้เพื่อนๆครับลองเอาไปทดลองดูนะครับนี่คือสิ่งที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับแนะวิธีแก้ง่วงให้กับพระมหา โมคคัลลานะนะครับผมโอเค EP นี้จบแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse นะครับติชมคอมเมนต์เต็มที่นะครับแล้วก็ พูดคุยสอบถามสามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับตอนนี้ก็มีหลายคนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ